สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ Nissan teana 200 XL เกียร์ออโต้ปี 2011 ค่ะ ด้านในหรูมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ลายไม้รอบคัน Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction รถสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถเก๋งหรูหรากว้างขวางนั่งสบายแนะนำรถคันนี้เลยนะคะแอร์เจี๊ยบเลยค่ะแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 นะคะ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมโทรปรึกษาได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะ รถสีขาวนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ทุกอย่างพร้อมใช้เลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan teana 200 XL เกียร์ออโต้ปี 2011 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ